สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอรับสู่การรีวิว S.H.Figurats Ultraman Fuma จากซีรีส์ ULTRAMAN TAIGA นะครับหรือคือ ULTRAMAN FUMA นะฮะสมาชิกคนสุดท้ายของทีมไทสควอตนะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกคนสุดท้ายนะฮะจากไทสควอตเนี่ยที่ผมไล่เก็บอยู่เนี่ยตัวฟูมะเนี่ยก็คือตัวสุดท้ายของทีมนะครับซึ่งในที่สุดเนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็มาถึงมือผมแล้วนะครับสำหรับตัวของ ULTRAMAN FUMA นะครับซึ่งฟูมะเนี่ยผมทำ preview รายละเอียดคร่าวๆแล้วเนาะนะครับแล้วก็ได้ดูรายละเอียดของตัว figure คร่าวๆนะครับซึ่งเป็นอยู่ในเว็บไซต์ของทางทามาชินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูตัวจริงของ ULTRAMAN FUMA กันว่าจะมีความสวยงาม detail รายละเอียดที่จัดเต็มขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปชมมาพร้อมกันได้เลยนะครับกับ S.H.Figurats Ultraman Fuma นะครับและนี่คือหน้าตาของ S.H.Figurats Ultraman Fuma นะครับซึ่งเมื่อเราออกมาจากกล่องนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับเมื่อออกมาครั้งแรกนะครับก็ต้องขอพูดว่าตัวของฟูมะเนี่ยจะดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับคือไม่มีพวก detail ลายเส้นนะครับตามตัวที่มันจะทำให้ตัว figure เนี่ยมันดูมีรายละเอียด detail ที่เยอะเกินไปอะไรประมาณนี้เนี่ยตัวของฟูมะจะไม่มีนะครับคือตัวเนี้ยเขาจะเน้นพวกลายเส้นบริเวณใต้เกาะซะมากกว่านะครับตามตัวเลยไม่ค่อยมีพวกของลายเส้นนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่อาจจะอิงของ original นะครับซะมากกว่านะครับ โอเคนะครับในส่วนของตัวเรื่องลายเส้นผมก็พูดไปแล้วเนาะมาดูในส่วนของรายละเอียด detail ในส่วนของ body กันบ้างดีกว่านะครับก็ตามที่พูดนะครับว่า body เขาเนี่ยมันไม่ค่อยมีพวกรายละเอียดเพิ่มเติมมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอข้ามนะครับก็มาดูในส่วนของการปั้นชิ้นส่วนนะครับการปั้นชิ้นส่วนของตัวฟูมะเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับจะสังเกตว่าตัวเขาเนี่ยก็จะมีการปั้นพวกเกาะไหล่นะครับเกาะไหล่เกาะแขน อะไรพวกนี้มานะครับซึ่งเกาะไหล่กับเกาะแขนเขาเนี่ยจะเป็นการปั้นติดตายนะครับไม่สามารถขยับได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการปั้นพวกครีบอย่างนี้ออกมาด้วยนะครับซึ่งครีบเนี่ยก็เป็นการปั้นขึ้นรูปมานะครับแล้วก็มีความแข็งระดับหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าอยู่ในระยะเวลานานเนี่ยตัวครีบตัวนี้มันจะเสียทรงหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าน่าจะไม่นะครับถ้าเก็บไว้ดีๆนะครับโอเคนะฮะในส่วนของไทกะสปาร์คเนี่ยก็ยังทำออกมาได้ดีเหมือนเช่นเคยนะครับเหมือนกับพวกของไทกะไททัสนะครับโอเคนะครับส่วนของการปั้นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแผงอกเนี่ยแผงอกเนี่ยเขาก็จะเป็นในส่วนที่ผมมองว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของตัวฟูมะละนะครับเพราะว่าแผงอกเนี่ยเขาจะไม่ใช่สีเงินนะครับคือไม่ใช่เป็นสีเงินเด่นที่สุดนะครับแต่จะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนๆที่เด่นนะครับเช่นจะสังเกตได้ว่าตัวเขาเนี่ยตัดเส้นสีฟ้าอ่อนๆทั้งแผงอกเลยนะครับซึ่งมันจะดูเด่นมากนะครับซึ่งจะดูเป็นสีฟ้าอ่อนๆซึ่งของไทกะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับเลยทำให้ดูแปลกตานะครับ นะในส่วนของแผงอกเนี่ยนะครับจะเป็นวัสดุยางนะครับซึ่งทำให้ตัวของ ฟูมะเนี่ยสามารถจัดท่าได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นส่วนของไหล่แบบนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปอยู่ข้างใต้ในส่วนของแผงอกได้อย่างสบาย แล้วก็ทำให้จัดท่าได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Color Timer เนี่ยอันนี้เนี่ยผมชอบที่สุดเลยนะครับเพราะ Color Timer เขาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเป็น Color Timer ที่มีขนาดใหญ่นะครับเลยทำให้เราเห็น detail รายละเอียดของตัว Color Timer ได้ง่ายขึ้นนะครับจุดนี้เลยเป็นจุดที่ผมชอบนะครับประมาณนี้นะครับเราก็มาที่ส่วนหัวนะครับส่วนหัวของฟูมะนะครับก็จะปั้นได้ดีตามมาตรฐานของซีรีส์นะครับคือเหมือนแล้วก็สมจริงที่สุดนะครับซึ่งส่วนหัวเนี่ยเขาก็จะมีการตัดเส้นนะครับที่ต่างจากตัวของแผงอกนะครับคือจะตัดเส้นด้วยสีฟ้าเข้มๆนะครับแต่ส่วนอกเนี่ยหรือแผงอกเขาจะตัดด้วยสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับซึ่งเป็นเฉดที่ต่างกันนะครับซึ่งก็เป็นการเล่นเฉดสีแบบหนึ่งของตัว figure นะซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบการเล่นเฉดสีแบบนี้นะครับมันทำให้ตัว figure เนี่ยมันดูมีอะไรที่น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับนอกจากสีที่เป็นสีฟ้าทั้ง body ของเขานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนหัวเนี่ยจะมีจุดนึงที่ผมประทับใจที่สุดเลยคือการใช้ ชิ้นส่วนใสนะครับตรงนี้นะครับติดเข้าไปนะครับแทนการใช้ชิ้นส่วนทึบแล้วก็แต้มสีนะครับเลยเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมชอบในตัวของฟูมะนะครับคือมีการใช้ชิ้นส่วนใสแทนส่วนที่เป็นชิ้นส่วนทึบนะฮะซึ่งทำให้มันดูสมจริงมากกว่าตัวของไทกะที่เป็นการใช้ชิ้นส่วนใสทั้งชิ้นไปเลยนะครับโอเคนะในส่วนของ body แล้วก็รายละเอียดของเขาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปชมในส่วนของจุดขยับเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในส่วนของ accessory ของตัว ULTRAMAN FUMA กันนะครับต่อจากนี้เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับโอเคนะฮะผมก็ขอเริ่มก่อนนะครับซึ่งจุดขยับพื้นฐานของเขานะฮะก็จะเป็นจุดขยับแบบ iconic ของพวก SHF ไลออนต้านะครับคือขยับแขนขยับขาบิดแขนเข้าออกได้นะครับแล้วก็ยกแขนเข้าออกได้นะครับซึ่งตัวของฟูมะเนี่ยนะครับก็สามารถกางแขนนะครับได้ขนาดนี้ นะครับนี่คือสุดแล้วนะอันนี้ผมยกขึ้นไม่ได้นะนี่ผมพยายามดันละนี่คือสุดของฟูมะแล้วนะครับกางแขนได้ขนาดนี้นะครับซึ่งในส่วนของจุดนี้นะเป็นจุดที่ผมชอบคือการที่เป็นแผงอกแบบยางๆอย่างเงี้ยทำให้ตัวของเกราะเนี่ยสามารถดันเข้าไปใต้ของแผงอกได้แล้วก็ทำให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ก็ต้องระวังนะเนื่องจากตัวของแผงชิ้นส่วนไหล่นะครับมันเป็นชิ้นสีเงินเนาะมันอาจจะถลอกได้นะครับก็ระวังกันด้วยนะฮะเวลาที่ จัดท่าจัดอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนหัวเนี่ยที่เป็น จุดที่มีการ พูดคุยกันมากที่สุดนะครับก็จะเป็นการพูดถึงว่าทำไมตัวฟูมะเนี่ยไม่สามารถเงยคอได้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งพอผมได้มาจับของจริงนะครับแล้วก็มาลองเอง กับตัวแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่ามันเป็นจริงนะครับคือตัวฟูมะเนี่ยไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้นะครับซึ่งผมก็สงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะให้ครีบมันแข็งหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่พอผมไปตรวจสอบดูเนี่ยโดยการถอดหัวตัวฟูมะออกนะครับจะสังเกตว่าตัวครีบเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับและจะมีจุดขยับที่น้อยนะครับไม่สามารถเข้าไปในส่วนของลำคอ นะครับเลยทำให้ตัวฟูมะเนี่ยไม่สามารถเงยคอได้นะครับ แต่ได้แค่การก้มหน้านะครับซึ่งจะก้มได้เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นข้อเสียหนึ่งของตัว figure ตัวนี้นะครับคือไม่สามารถเงยคอได้แบบเต็มที่ นะครับ โอเคนะครับก็ต่อไปนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของ Accessory กันนะครับโอเคนะครับก็มาดูในส่วนของ Accessory กันนะครับ ก็ part ที่มาให้เปลี่ยนกับตัวของฟูมะเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด2ชิ้นนะครับ ผมขอหยิบแป๊บนึงนะครับได้ละนะก็จะมีในส่วนของ Color Timer ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ Effect Part นะครับซึ่งเป็น Effect Part ที่ติดตัวของมือมานะครับแล้วก็ส่วนนี้เนี่ยนะครับส่วนของ Taiga Spark ตัวนี้เนี่ยสามารถพับได้นะครับแต่ไม่สามารถงอขึ้นได้นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับซึ่งส่วนนี้คือเอฟเฟกต์ดาวกระจายแสงคมเหนือนะครับก็สวยดีนะครับคือการทำเอฟเฟกต์การทำดีไซน์ต่างๆก็ตัวนี้ก็ออกมาสวยดีนะครับก็ไม่ได้ดูแย่นะฮะแต่ก็มันยังดูไม่ค่อยอลังการเหมือนกับในซีรีส์เท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเข้าใจแหละเพราะว่าในซีรีส์เขาแต่งเอฟเฟกต์นะครับซึ่งของจริงก็ทำไม่ได้แพ้ในซีรีส์เลยนะครับสวยใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับก็มีทั้งหมด2ชิ้นนะครับที่เป็น part เปลี่ยนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะมีมือมาให้ทั้งหมด5แบบนะครับก็จะเป็นมือแบบคลายนิ้วนะครับมือทำท่านินจานะครับแล้วก็มือแบบ2นิ้วนะครับคือ2นิ้วอย่างนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็มือแบบเรียงนิ้วปกติเฉยๆแล้วก็มือกำนะครับรวมแล้วทั้งหมด5แบบ5คู่นะครับโอเคนะครับส่วนมือเนี่ยเดี๋ยวผมไม่เล่นนะเดี๋ยวผมไปเล่นในตอนโชว์ภาพ action ต่างๆแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน part แล้วก็เปลี่ยนชิ้นส่วนกันเลยดีกว่านะครับชิ้นแรกเนี่ยผมเริ่มด้วย Color Timer นะครับการเปลี่ยน Color Timer ของฟูมะเนี่ยก็ให้เราใช้วิธีการดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับกดตรงนี้ลงมานะครับกดจากข้างบนลงมานะครับ แล้วก็เอาชิ้นนี้เข้าไปนะครับโดยเราต้องเอาชิ้นที่มีด้านนี้นะครับด้านยาวลงข้างล่างนะครับแล้วเสียบกลับเข้าไปเมื่อเสียบกลับเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่ง Color Timer ของตัวฟูมะเนี่ยนะครับเมื่อเราเสียบแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะขอไปครับสีที่ออกไปแนวชมพูชมพูนะครับแต่ไม่ได้ชมพูแบบชมพูสว่างนะเป็นชมพูมืดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ดูโอเคนะครับสำหรับตัวของ ULTRAMAN FUMA นะครับมันก็ไปตัดกับ body ที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินของเขาดีนะครับประมาณนี้นะครับชิ้นต่อไปก็เป็นการเปลี่ยนชิ้นส่วนดาวกระจายแสงดาวเหนือนะครับ หรือว่า คง เขาเรียกว่าอะไรนะคอนฮะชูริเคนหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับชื่อภาษาญี่ปุ่นจำไม่ได้นะครับก็วิธีการเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนทั้งแขนทั้งมือนี่เลยนะครับก็ดึง นี่ออกมานะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆอย่างนี้นะครับนี่นะ เมื่อเสียบแล้วนะครับเขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับนี่เป็นท่านี้ไปเลยนะครับเสียบเรียบร้อยนะครับ นะก็หมดแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยน part แล้วก็การ accessory แล้วก็รายละเอียดทั้งหมดรวมถึงจุดขยับของตัว ULTRAMAN FUMA นะครับก็ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมภาพ action แล้วก็ฟังสรุปเกี่ยวกับตัวของ S.H.Figurats ULTRAMAN FUMA กันเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว S.H.Figurats ULTRAMAN FUMA นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่ง ULTRAMAN จากซีรีส์ ULTRAMAN TAIGA ที่ต้องเรียกว่าตัว figure เนี่ยทำมาได้สวยและดีมากนะครับในส่วนของรายละเอียดตัว figure เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะครับการเก็บรายละเอียดต่างๆแถมมีการใช้ชิ้นใสนะครับเพิ่มรายละเอียดของตัว figure เข้าไปด้วยเนี่ยก็เป็นจุดที่ผมขอชมนะ Bandai ทำออกมาได้ดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอเคนะฮะเรามาฟังการให้คะแนนกันดีกว่านะครับคะแนนโดยรวมของตัวฟูมะเนี่ยผมจะให้เขาอยู่ที่ประมาณ9เต็ม10นะครับเนื่องจากตัวนี้ผมว่าไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเป็นส่วนที่มาช่วยในส่วนคอนะครับที่ไม่สามารถก้มได้เนี่ยให้มีการเชิดขึ้นในรูปแบบการวิ่งของฟูมะได้นะครับแบบวิ่งแบบนินจาอะไรอย่างนี้ได้นะครับก็เลยคิดว่ามันก็ดูโอเคแล้วนะครับแต่ส่วนที่ผมหักแน่นอนคือส่วนคอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยให้9เต็ม10นะครับในส่วนเรื่องความสวยรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยก็ตัวนี้ถูกใจผมมากในเรื่องของกิมมิคแล้วก็ลายเส้นที่เป็นลายเส้นด้านข้างตัวแบบพวกโชวะหรือเฮเซอุลต้าอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเลยรู้สึกว่าตัวนี้ผมชอบเรื่องของลายเส้นเรื่องของดีไซน์ของมันนะครับโอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ ULTRAMAN FUMA นะครับก็ถ้าใครรับชมวิดีโอนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ